ครับวันนี้ก็เรามาดูนานาอาชีพนะครับการทำการประมงพื้นบ้าน ครับ เขาเรียกว่าตกสะดุ้งสะดุ้ง นะครับ นะครับ นี่นะครับ พอดีกำลังจะไปซื้อกาแฟ จะได้มีโอกาสได้เห็นพี่เขากำลัง อ่ากำลังจะตกสะดุ้ง บ้านเฮาเขาเอิ้นว่าอย่างเหรอพี่ ตึกสะดุ้ง เออครับภาษาญ้อเขาว่าตึกสะดุ้งนะครับ ตึกสะดุ้งนี่คือคือเป็น อัน ถ้าให้ป่าแล่นเข้ามาเนาะ ถ้าให้ป่ามันว่ายเข้ามา ว่ายเข้ามาก็ย่อขึ้นนะครับ คอยมาลุ้นกันครับว่ามันจะได้ปลา อะไรมั่งเนาะ หนองน้ำแห่งนี้เขาเรียกว่าหนองน้ำหนองสนมนะครับ ซึ่งเป็นหนองน้ำสาธารณะนะครับ เนี่ยลุ้นลุ้นลุ้นไปกับพี่เขาเนาะ อ๋อยังครับยังไม่เจอครับยังไม่เจอ ลุ้นต่อไป อืม เดี๋ยวก็เจอครับเดี๋ยวต้องมีนะ ตอนนี้ไม่เจอก็ไม่เป็นไร มาจากทางไหนล่ะพี่ ทางขวางเนาะครับเนาะ อ๋อครับความจริงคุยกับพี่เขาไว้แล้วแล้วแล้วนะแต่ว่าจำไม่ได้ <laughs> โบกมือให้กล้องหน่อยพี่ โบกมือให้กล้องหน่อย <laughs> พี่เขาไม่อยากออกสื่อ <laughs> กลัวดัง <laughs> ครับ พี่เขานิสัยดีครับ ไม่อยากออกสื่อ กลัวดังเนาะ เดี๋ยวถ้าละดังมาแล้วต้องสัมภาษณ์อีกยุ่งยากอีก เขารอจังหวะอย่างเดียวเลย นะครับ เอาลุ้นอีกทีหนึ่งนะ ลุ้นอีกทีหนึ่ง โอ้เจอแล้วเจอแล้วปลาเข็งครับ เออได้แล้วหนึ่งตัว คุ้มค่ากับการรอคอยครับ หลังจากที่ ตึกสะดุ้งไปแล้ว มันไม่เจอรอบแรกรอบที่สองเจอเขาแล้ว เจอเขาให้ ผมก็พยายามเอาใจ ช่วยพี่เขาอยู่นะ เพราะว่า จะได้มีปลาไป ทำกับข้าวตอนแรกเนาะพี่เนาะ เหลือจาก หากินแล้วก็จะเอาไปขาย พอได้ขายอยู่บ่ล่ะ
เอาแล้วพ่อได้ไปขายได้มือละสามตัว
<laughs> พอได้ป่น
พอได้แก้วแรง
โอ้ยพอได้ป่นตอนแรงเขาบอก
เออ
ครับ พอได้ป่นตอนแรงเนาะ
มื้อนั้นให้เต็กตึกจนค่ำได้สามตัว
ผมก็ลุ้นไปด้วย เดี๋ยวผมอาจจะไปดูทางฝั่งด้านโน้นมั่ง ลุ้นเหมือนกัน
ได้โตแล้ว
ยกไปยกมาก็กล้ามใหญ่ได้นี่เนาะ
ได้ปลาเค็งตัวนึงล่ะนี่
ได้ปลาเค็งแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูปลา เดี๋ยวให้ดูปลาหน่อยดูปลาหน่อย อืม
ปลาหมออืมเขาบอก
ปลาหมอครับ ปลาหมอบ้านเฮาเขาเอิ้นปลาเข็ง อืม นี่แหละครับวิถีชีวิตแบบชาวบ้านหากินตามมีตามเกิดไว้ได้หน่อยก็พอได้เจว ได้หลายก็พอได้ขายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกเจ้าหนึ่งนั่นก็แล้วกันเนาะ อ่าผมจะเดินไปแล้ว นี่เป็นหนองน้ำสาธารณะแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดสกลนครก็เรียกว่าหนองสนมซิตี้ นี่ก็อีกเจ้าหนึ่งครับ มามาน้ำกันมั้งครับเมื่อกี้นี่
จ้ามันน้ำเดียว
มาน้ำกันเนาะ อ๋อ
เดียว
เอาลุ้นครับ
เออจะได้กินอยู่บ่ น้องสะดุ้งสะดุ้งเป่าแกะ เออได้ตัวหนึ่ง
อ๋อได้ตัวหนึ่งเนาะ ปลาเสดิร์ดเนาะ
หอยหน่วยหนึ่งปลาตัวหนึ่ง
ปลาเสดิร์ดได้หอยนำนะครับ มาจากความกว้าง มารถคันเดียวกันครับพี่เขามารถคันเดียวกัน มาด้วยรถสามล้อนะครับสามล้อซาเล้ง แต่ละมือแต่ละเว้นนี่ไปจักที่พี่
บ่ได้ค่อยไปได้อล่ะ
บ่
จ้ะสามที่เทื่อพอเดียว
โอ้
อืม
มีช่วงนี้แหละเนาะมาเนาะ
จ้ะมักแล้วบ่กินนั่นละเมื่อแบบนี้นะ
เออ
ที่ซื้อตาโตสามโตสี่โตแบบนี้ละเมื่อพอได้เลี้ยงลูกกิน
อืม
จ้ะ
ปกติก็ทำไรทำนาบ่
จ้าทำนาเท่านี้แหละ
อืม
อืม หากินเพราะว่าสู้ชีวิตเอาจนได้
อืม
ได้แรงได้ง่ายขอกิน
บ่ได้เงินห้าพันน้ำเขาบ่
ได้การพอดีวิทย์หนีจ้าเจ้านาย
บ่ได้หรือบ่
ได้ได้พอดีวิทย์หนี
เออ
จ้าวิทย์หนีก็เหลือร้อยนึงก็ลูกขอซื้อกระเป๋าโรงเรียน
อ้าว
จ้า
หนูคาบมากาคาบไป
อืม
อืม
ชีวิตเพิ่นนั่นแหละหากินแบบนี้แหละ คนซอยเหลือมากก็ย่อมือสุดศอกนะ
อืม
จ้าคนซอยเนาะ
อ้าว
จ้า
ผู้ใดมีอำนาจก็แบ่งมาให้ประชาชนเนี่ยเด้อ
จ้าหันเบือ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหากินสู่ชีวิต ก็ได้ค่าเลี้ยงลูก ป่านี่ส่วนมากบ่ได้ค่อยมานดอกเพราะว่าได้แต่พอกินที่หาโตแล้วก็กลับบ้าน
อืม
ส่วนมากมันจะเจอพายุได้เจ้านาย
อืม
จ้าพายุมา พายุมาก็มืดผ้ากระพลย่านเนาะผ้าเพียงเมื่อแล่นเมื่อเลย
เอาโบกมือให้กล้องเนี่ยเอา โบกมือให้กล้องเนี่ยหันหน้ามาเนี่ย โบกมือให้กล้องเอ้ยได้ดังแล้ววันนี้ <laughs> ลง
เออเออจ้า
YouTube ได้ยาย
จ้า
ครับ
จ้า
ครับขอบคุณครับ เอาตามสบายเลย
จ้าขอบคุณค่ะ
ผมมีถ่าย รุ่นแม่น้ำนี่แหละ เอาอีกครั้งหนึ่งครับ เจอไหมเจอไหมรอบนี้
แต่ไม่ได้เป็นตัวเดียวทั้งหมดตัวนั้น <laughs> จะได้ตัวเดียวนั่นแหละ
อืม อ่าลุ้นลุ้นลุ้นครับลุ้น
บ่อยากมานก็ได้ได้กระดุมยายก็ได้ ดวง
มานำกันสามคนเนาะครับเนาะ
จ้ามากันเดียวสามคน
อืม
เจอก็ได้ที่โตสามโตไปเลยลูกเมื่อ
อืม
นั่งนั่นก็ได้ปลาตัวหนึ่งบ่
ได้ตัวหนึ่ง
จ้า
ได้ปลาเข็ง
บ่ถึง <laughs> อ่าแม่เป้า บ่คือป่าบ่ค่อยมีแล้วป่า
ครับ เอาเดี๋ยวผมจะไปดูอีกอีกคนหนึ่งแล้วกันเนาะ
จ้า ยายดังบอกด้วยจังได
คุณยายเตรียมพร้อมแล้ว สะดุ้งนี่ อ่าขนาดเจ็ดศอกคุณยายบอกถามคุณยายสัมภาษณ์คุณยายแล้ว ว่าสะดุ้งนี่ มีไซส์เดียวเนาะยาย มีขนาดเดียว ขนาดเดียวขนาดเจ็ดศอกเพิ่นว่า ลุ้นคุณยายนะครับ นี่เจ้าที่สาม นะครับ เพิ่นมานำกัน คุณยายสะพายปีคือไม่ยังอยู่ข้างหลังนะ
หอมาก
มาก <laughs> โอ้โห
มาก
นึกว่าอาหารการกิน
อืม ยังจะได้ครับ
ขาดบ่ได้เลยเนาะ
จ้ะ
ขาดมากบ่ได้แล้วครับยาย
บ่ได้แล้ว
ยายอายุจักปีแล้วยาย
ห้าสิบห้า
อ๋อยังแข็งแรงเนาะยังหยกสะดุ้งได้สบายเลยเนาะยายเนาะ ห้าสิบห้าปี อืม อายุห้าสิบห้ายกสะดุ้งเจ็ดศอกนะครับ ยังยกแบบสบายใจเลย บ่ปวดหลังบ่ปวดเอวเพิ่นว่าถามเพิ่นแล้วบ่ปวดหลัง อืม มาจากพังขว้าง ทีมงานเดียวกันครับ มานำกันสามคนเพิ่นว่า เออ นะ
ได้มาหอ
ได้แต่หมักหอย โอ้รุ่นต่อไปเด้อคุณยายเด้อเอาใจซ้อย อืม นี่มันหมานนะคุณเขาหมานนะได้ยายเอ้ย
อืม
ทางคุณเขาได้แล้ว
ทีนี้ก็หาว่ามันชื้นเนี่ยเบื่อมันเลิกโคตรมัน
อืม ทางคุณเขาได้ปลาเข็งกับปลาเสดิร์ด กับปลากระเดิด อยากให้เพื่อนๆได้ดูวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ หากินตาม หนองน้ำนะครับ เพื่อนมาเทื่อแรกบ่ครับยาย
อืม
มาเทื่อแรกบ่หรือว่ามาหลายเทื่อแล้ว
มาละเสียละ
โอ้ ก็พอได้อยู่ดอกเนาะ คันบ่ได้ก็คือสิบ่มาแหละเนาะ อืม ขออนุญาตพูดเสียงเสียงในฟิล์มเด้อครับเด้อ ภาษาญ้อเพิ่นว่า อืม เอาตามคุณยายไปละบาทนี้ คุณยายเปลี่ยนทำเลเพิ่นบอกว่าบ่มานแล้วตรงนี้ ไปบ่งไม้เพิ่นว่า น้ำมันตื้นเพิ่นบอกยาย โอ้ลึกโพด อืม โอ้มันก็ เพิ่นมีความชำนาญเนาะคืออย่างว่าล่ะ ถ้าน้ำมันลึกเกินไปนะปลามันก็ไม่เข้า เพิ่นก็เลยย้ายที่นะครับ หาบ่งใหม่อีก บ่งนี้บ่แม่นแห่งสิลึกก็ฮอดบ่งนั้นบ่
ตรง
ลุ้นไปนำคุณยายเด้อ ลุ้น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  คุณยายหันหน้ามาโบกให้กล้องหน่อยครับ ส่งยิ้มหวานๆด้วยยาย <laughs> คุณยายบอกโอ้สุดยอดเลย วันนี้คุณยายได้ลงสื่อแล้ว คุณยายดังแล้ววันนี้ ก็ลุ้นไปด้วยกันเนาะ อยากเอาใจช่วยอยากให้ยายได้ปลา ผมก็จะ ถ่ายไปเรื่อยๆนะให้เพื่อนได้ดู วิถีชีวิต แบบบ้านๆ เอาละยายจะลุ้นแล้ว ปื๊ด ปาก
คือจะฟ้อง
อืมไม่เป็นไรเอาใหม่ นี่ครับ
เด้อเด้อเด้อ
ผมเป็นป่าย่านกล้องบ่เนาะ
หวานเด้อ
บ่อยากถือกล้องบ่บ่อยากได้กล้องบ่อยากบ่อยากดังบ่ป่านี่ก็ได้ บ่อยากดัง
เมื่อน้ำขึ้นมันคือ เมื่อน้ำขึ้นขึ้นนะ เมื่อคืนนี้มั้ง เมื่อฝนมันลง
ผมออกมานี่ก็ประมาณ บ่ายสองโมงกว่ากับบ่ายสามนะวันช่วงเวลานี้ เด็กกำลังจ้าเลยเนาะคุณยายเนาะ
มันคือมันจะคือช่วงมัน สี่โมงห้าโมงแล้ว
อืม ป่ามันมักเข้าช่วงประมาณแรงๆบ่ยาย
จ้ะ
อืมแดดมันร้อนมันก็บ่อยากมาเนาะ
แดดฮ้อนมันน้ำมันฮ้อนบ่
อืมน้ำมันบ่เย็นเนาะ
อืมน้ำฮ้อนบ่ขึ้นช่อง
ผมเห็นเขาตึกสะดึงสะดุ้งน่ะเขาไปตึก อันเวลาฝนตกใหม่ๆเนาะสมัยยังน้อยผม เขาสิตึก แบบฝนตก อันใหม่ๆนะยาย
เออถ้าฝนตกน้ำไหลมากันแม่น
เออน้ำไหลนะ โอ้คนนี่ตึกหลายแท้
ดอนสะทงกูได้ก็ค่อยไป
ๆครับ กำลังชวนยายคุยเด้อครับ
ป่าบอนด้วยน่ะคือบ่ถูกกระดุง
ก็ใช้เวลาในการ เฝ้าเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามัน ต้องใช้เวลา ลุ้นไปด้วยใจระทึก
ผู้ก็จะได้ป่าผู้ชุ่มก็จะปูก่อน โอ้ยน้ำเลิกแหงเนาะ
เมื่อย วางไว้ก่อนยาย
ยกนะ ยกนะไป
อืม
เอาถุงก่อน
ให้ โอ้โห ได้ตัวใหญ่ด้วยคุณยาย โอ้โห ดีใจนำเด้อคุณยายเด้อ
อ่า
มันมันโอ้ยมาแล้วบาทนี่ ได้ตัวใหญ่ซะไหม ปลาสลิดเอ้ยปลานิลเนาะ โอ้ได้ปลานิลด้วย ตัวเบอเริ่มเลยเดี๋ยวคุณยายได้ขอดูหน่อยเดี๋ยว เอานี่ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณยายเก็บเลยครับ อืมดีใจน้ำยายเพิ่นเด้อครับเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ